ตอนนี้นะคะ La Lin อยู่หน้าร้านนะคะทุกคนถ้าเป็นแบบสไตล์ food truck นะทุกคนเขาก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีเมนูที่เป็นรูปเล่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ La Lin เองนะคะ ทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว La Lin วันนี้นะคะ ก็จะมีอาหารเม็กซิกันมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ จะเป็นอาหารเม็กซิกันแบบ street food นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่อยู่ริมถนนของประเทศเม็กซิโกนั่นเองนะคะ หลังจากที่ La Lin ทำ EP แรกไปแล้วนะทุกคน วันนี้ La Lin ก็จะมาต่อ EP ที่ 2 กันนะคะ ในวันนี้ร้านอาหารที่ La Lin มาก็จะเป็นสไตล์แบบ food truck คน food truck แล้วก็อยู่ริมถนนนั่นเองนะคะ เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดติดตาม La Lin ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากประเทศเม็กซิโกนะคะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ La Lin อยู่หน้าร้านนะคะทุกคนถ้าเป็นแบบสไตล์ food truck นะทุกคนเขาก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีเมนูที่เป็นรูปเล่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเมนูนี่นะคะเดี๋ยวหนูจะอ่านให้ฟัง มี torta นะคะบูริโต้บูริโต้หนูเคยพาทุกคนไปกินแล้วใช่ไหม ผักแซนด์วิชนะคะ มีไก่แล้วก็มีแฮมนะคะ มีครัวซองทุกคน ครัวซองนะคะ แล้วก็ sincronizada ลินก็เดี๋ยว La Lin จะสั่งแล้วก็จะให้ทุกคนดูหน้าตาอีกทีนะคะ มีอะไรเนี่ย molletes นะคะ hot cake pan francés นะคะ เมนูเขาเยอะมากทุกคน Cóctel de fruta โยเกิร์ตนะคะ galletas คุกกี้นะคะ แล้วก็อะไร papa frita jugo naranja อุ้ย เมนูเขาเยอะมากนะคะ ถือว่าเยอะมากนะทุกคน เดี๋ยว La Lin กำลังดูนะคะ ว่า La Lin จะกินอะไรดีนะทุกคน อยากกิน pan francés อะทุกคน แต่มันไม่ใช่อาหารเม็กซิกันอะกินอะไรดี กิน กันไม่เป็นไรหรอกเนาะก็เอามาให้ทุกคนดูว่า food truck ที่นี่มีอะไรขายนะคะนั่นแหละเนาะ La Lin ก็อยากกิน pan francés เดี๋ยวจะสั่ง pan francés นะ Yo quiero sincronizada. Sí,
Una sincronizada.
y sí, pan francés. Pan francés.
Francés.
Sí, francés. สั่งสองอย่างนะคะ ก็มี sincronizada เอามาให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็มี pan francés นะคะ เดี๋ยวลินลองดูก่อน น้ำนะทุกคน ถ้าเป็นร้านแบบนี้นะคะ น้ำเขาจะใส่กระติกไว้ นี่นะคะ ก็จะเป็นกระติกนะคะทุกคนอยู่ในนี้
Cuídate mucho, Lee.
Sí, gracias.
Cualquier cosa que estamos.
โอเค <laughs> ร้านนี้นะทุกคนก็ไม่มีที่นั่งนะคะ มันคือปกติมันก็จะมีเก้าอี้หรือว่ามีโต๊ะโต๊ะของโต๊ะอะไรอย่างงี้ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกิน มันมีพอดีมันมีที่นั่ง มันเป็นเหมือนร้านเขาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ มันมีที่นั่งนะคะหลินก็เลยนั่ง ก็นั่งตรงนี้แหละทุกคน ก็กินตรงนี้เลย ที่จริงถ้ามีเสื่อปูเสื่อกินได้เลยนะเนี่ย แต่ไม่มีเสื่อนะทุกคนหลินสั่ง2เมนูนะคะ ได้แล้ว ทุกคน ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ นี่นะคะ หลินก็ชอบกินนะ มันไม่ใช่อาหารเม็กซิกันทุกคน แต่ว่ามันก็เป็น มันอยู่แบบ อยู่ในร้านพอดีนะคะ แล้วหลินก็อยากกินพอดีหลินก็เลยสั่งนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูอาหารเม็กซิกันดีกว่าเนาะทุกคน แต่อันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันนะคะ Sincronizada อู้ได้เยอะนะทุกคน เยอะนะ ขายถูกด้วยนะคะ อันนี้ Sincronizada นะคะ ก็จะเป็น ตอร์ติญ่านะคะ ตอร์ติญ่าแล้วเขาก็ใส่กับ แฮม ใส่ชีสใส่แฮมนะคะ ที่ร้านหลินก็มีขายนะ ร้านที่หลินทำงานนะคะ แต่ว่าคือหลินทำงานหลินก็ไม่มีโอกาสที่จะให้ทุกคนได้ดูไงทุกคน ก็เลยมาข้างนอกนะคะ ก็ถ่ายให้ทุกคนดู นี่นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นตอร์ติญ่าใส่ชีสใส่แฮมใส่เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ขายถูกด้วย เมนูนี้ประมาณ เมื่อกี้หลินดูประมาณ 40 นี่แหละ 40 บาทนะคะ แล้วก็ เอ๊ย 35 เปโซ พูดผิดนะคะ 35 เปโซนะทุกคน Pan francés ก็น่าจะประมาณ 35 70 ใช่ 35 เหมือนกันน่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมปัง แล้วก็ เขาเรียกอะไร ไปจุ่มไข่หรือเปล่า ไข่นม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้แหละทุกคน แต่ว่าหลินอยากกินนะคะ พอดีอยากกิน ซื้อมา 2 อย่าง มีเมนู มีอาหารเม็กซิกันมีอยู่ประมาณ เมื่อกี้หลินดูมี เท่าไร ไม่แน่ใจ มีหลายเมนูอยู่นะ แต่ที่นี่เขาก็จะทำแบบสไตล์ง่ายๆหน่อยไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ขายหลายอย่างแล้วก็ไม่ยุ่งยากหรอก มาเดี๋ยวจะมาลงมือกินกันเลยนะทุกคน อันนี้เป็นซินกรอนิซาร่า นี่นะคะ ค่ะซอส ชิ้นที่สอง มาตบร้านฝรั่งเศสทุกคน ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ อันนี้คือน้ำผึ้ง ราดไปเลยนะทุกคนราดลงไปเลยนะคะ หมดเลยหมดเลย พอ ขายถูกมากทุกคน หมดไปแล้วสำหรับซิงกรนิซาร่านะทุกคน นี่ขนมปังทุกคน
Hola, amiga,
ต่อขนมปัง
mi nombre es Alfredo, decimos por ahí para poco de alimentos. Estamos aquí en el hospital hablando, juntando votos, amiga, para ayudarnos. Si me quiere echar la mano, si puedes. Gracias.
สุดท้ายอะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้หลินก็กินอิ่มแล้วนะคะหลินก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะมาถามความเห็นทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ2เมนูในวันนี้นะคะ ก็เป็นขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็ซิงโครนิซาดาที่เอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ คือหลินจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่อาหารเม็กซิกันทั้งหมดนะทุกคนแต่ว่าหลินอยากให้เห็นบรรยากาศนะคะว่าร้าน food truck ที่เขาขายแบบนี้นะคะ เป็นบรรยากาศเป็นยังไงอาหารเม็กซิกัน เป็นแบบไหนอะไรอย่างงี้นะทุกคนแต่ว่าหลินจะให้ทุกคนนะคะ รอติดตามเลยนะคะ รอติดตามหลินด้วยนะคะหลินจะมี EP ต่อไปมาฝากทุกคนอีกแน่นอนสำหรับอาหารเม็กซิกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยมีให้เห็นอีกแน่นอนนะคะแต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ